สวัสดีครับทุกคนผมมาร์คเองนะ วันนี้เราก็อยู่ในรายการตำนานผีญี่ปุ่น อี พี ที่สี่ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องซาชิกิ วาราชิ เชื่อกันว่าสำหรับคนไทยคงมีความเชื่อกันในเรื่องของกุมารทอง ในประเทศญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน แต่ทางญี่ปุ่นเรียกว่าซาชิกิ วาราชิ โดยเชื่อกันว่ามีวิญญาณเด็กคอยเฝ้าวนเวียนและคอยดูแลปกปักรักษาคนภายในบ้าน ซาชิกิ วาราชิ มีใบหน้าแดงราวลูกตำลึงสุกถ้าเป็นผีเด็กผู้ชายจะแต่งกายชุดนักรบ ส่วนผีเด็กผู้หญิงจะมาในชุดกิโมโน เป็นผีที่ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆ นอกจากเจ้าของบ้าน เชื่อกันว่าหากซาชิกิ วาราชิอยู่บ้านใคร บ้านนั้นจะมีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง เลี้ยงดูด้วยการจัดอาหารขนมของหวาน ให้เหมือนกับเด็กทั่วไป ถ้าเจ้าของบ้านไม่ได้เคารพ ไม่ได้ให้อาหาร มันก็จะออกจากบ้านแต่โดยดี แต่พอไม่มีมันอยู่ในบ้าน บ้านนั้นก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดี ประสบเคราะห์ร้ายอย่างหนักตามมาถึงขั้นตุยยกครัวก็มี ผิดถูกยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ